เมื่อนึกถึงบัตรเติมเงินเกม ซื้อเกมแท้ ราคาถูกทั้ง Steam Overwatch Battle.net เติมเงิน PlayStation และซื้อ ID แท้ Minecraft ราคาสุดคุ้ม ซื้อง่ายได้โค้ดทันที เปิดบริการ 24 ชั่วโมงที่ ggkeystore.com
Lakoi Dota 2 สวัสดีครับ ก็วันนี้มาพบกับ Lakoi เล่น Storm Spirit เจอเดี๋ยวก็ในนะครับเลน mid ยาลดไปเยอะลดไปเยอะ ตอดแหลกนะฮะ skill แล้วถอย ต้องขอบคุณ Silencer นะว่าขู่ลงมา ได้ผลดีทีเดียว Shadow Demon gank ไม่ง่ายนะ ถ้าไม่มีตัว combo ด้วยนะ แล้วก็ไหนดิดดิดดิด อ้าวมาเขา invis มา อ้าวเขาไม่มี stun เหรอ ใส่ mana เขาหมด ตาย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  ตาย เออ มาประมาท damage Storm เหรอ ก็ double damage นะฮะ ใช้ อัดป้อมนะฮะ ผมอยากดันป้อมมากกว่าอยาก kill นะ แต่ตอนนี้นะก็นายเขาเริ่มอัพเอ skill เยอะแล้วนะ ผมเริ่มตอดไม่เข้าแล้ว ผมก็จะเน้น ฟาร์มมากขึ้น ฆ่าไม่ได้หรอกมี support เฮ้ตันก็ตันให้มันโดนฮีโร่ถึงฟรา นั้น เออ นี่แน่เคยโดนกงจักรไซเลนเซอร์ว่าเอาฮะ เมื่อกี้เห็นกงจักรมันจะได้ kill พอดีก็เลยพูดแบบนั้น ถ้าเมื่อกี้สตอมได้ kill ก็จะบอกว่าเคยเห็นสายฟ้าเปล่า ถามว่าได้ดูนมาใช้ทำอะไรตอบใช้อัดป้อมนะ ป้อม mid เนี่ยดีมากนะ ถ้าคุณแบบชนะเลนแล้วคุณรีบ เอาป้อมเลน mid ได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบดีสำหรับทีมมากๆเลยนะจะบอก โอ้โหแอคมาจังหวะผมเข้าพอดีเลยอะ โอ้โหดับนะฮะแบบนี้ ผมใจร้อนไปนิดนึงเองรอแอคเข้าก่อนแล้วเข้าตามแอคเมื่อกี้นะโอ้โหเด็ดเลยอะ โอ้โหบวกแพ้นะ ตายหมดทีมเลย โอ้โห ผมรู้นะครับว่าผมยังไม่มี Bloodstone ผมก็เลยตั้งใจไม่ไปนะ โอ้โห โอ้โห Earthshaker Blink Echo Slam ตายเลยนะ ผมประมาทไปหน่อยจริงๆเมื่อกี้ผมเห็นแล้วล่ะแต่ว่า ผมก็ไม่คิดว่า damage มันจะทำให้เลือดจากเต็มๆผมหมดหลอดขนาดนั้นนะ แต่ Earthshaker เวล13แล้วไม่น่าเลเวลเยอะมากเลยอ่ะ รู้แล้วเหตุผลทำไมมันแรง มันเพิ่งอัพเป็นเลเวล2อะนะ ไม่เป็นไรต้องได้ Bloodstone แบบด่วนคือตอนนี้ไอเทมผมช้าแล้วแล้วในโคฟอสเนี่ยดูเล่นไม่ค่อยเป็นนะ เฮ้ยแอคมันหิวแอคมันหิวเฮ้ย สวยแอคมันหิวแอคมันหิว โอ้เกมนี้ Earthshaker แบบ <laughs> เป็น carry เลยมั้งเนี่ยฮะ <laughs> เออว่าแต่ทีมฝั่งตรงข้ามใคร carry อย่าบอกนะ Earthshaker มา safe lane เป็น carry เนี่ย อ๋อตอนนี้นะได้ Bloodstone เป็นที่เรียบร้อย ต้องเริ่มไฟมากขึ้นละได้ Bloodstone ละ ไอ้ยา ไอ้ยา เรียบร้อยนะ Bloodstone เป็น14ชาร์จเรียบร้อย เขาว่าผม 3K Storm อ่ะ แอคเวทเมลมา ไอ้ยาหนีก่อน ทำไมเขาต้องว่าผมว่าผมทำอะไรผิดเนี่ย เขาว่าผม 3K Storm อ่ะ ไม่ใช่นะมันไม่ใช่อย่างที่เห็น ไอ้ยะแต่ว่าเขาก็เล่นดีนะเนี่ย คือถ้าปากดีแล้วเล่นดีเนี่ยผมก็จะให้อภัยนะจะไม่แบบถือสาอะไรมากมายนะ เอ๊ะทำไมเวทคิงเขามาเล็งเป้าที่ผมจังเลยผมก็ไม่ได้เล่นแย่นะเกมเนี้ย ไอ้ยะ เวทคิงเขาลด mmr ผมเหลือ 2K แล้วอะเพื่อน เอาเอิร์ธมา
Your bottom tower is under attack.
อย่าฝันเถอะเอิร์ธเชคออกไปไหนออกไปไหน เวทคิงเขาลด mmr เหลือผมเหลือ 2K แล้วครับเพื่อนๆ เออลด mmr โอ้ my god ก็แนวคิดประจำวันนะฮะ ไม่ว่าใครจะบอกว่า mmr เราเท่าไหร่ แต่ว่า mmr เราก็ไม่ได้ลดตามคำพูดเขานะ อะไรกันเขาหาผม fail mid ด้วย ผมชนะนะโว้ย ป้อมมันแตกไปแล้ว ป้อมเราก่อนแตกก่อนอีก จริงๆมันเป็นกลยุทธ์นะครับ เพราะว่าเวทคิงเนี่ยทำปากดีให้ทีมมันเนี่ยชะล่าใจไงคิดว่าผมกากเห็นไหมปะ คิดว่าผมกากเนี่ยก็จะมาไล่ฆ่าผมแต่ก็จะฆ่าไม่ได้เห็นไหม เป็นไงกลยุทธ์ชั้นสุดยอด เห็นไหมเนี่ยระหว่างแอคมาฆ่าผมเนี่ย เวทคิงก็ไปเอาโรชานะโอ้โหเออเช็คก็มาไอ้ยะ มันเดินมาเจอผมได้ยังไงวะเนี่ย ไม่เป็นไรเสียสละ
I needed a break anyway.
ทุกทีมต้องมีผู้เสียสละ เขาหาผมซื้อไอดีด้วย <laughs> ถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่าผมไปเล่นผิดตรงไหนนะ ใครก็ได้ที่ดูเกมนี้ก็ คอมเมนต์กันได้นะฮะ วิเคราะห์ replay Lakoi ผมก็เริ่มเซ็งแล้ว ผมว่าผมควรจะมิวเขา ไม่งั้นผมก็จะหัวร้อนเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรผมจะให้โอกาสเขาอีกแป๊บหนึ่งนะ เพราะเขาเล่นเขาก็ไม่ได้เล่นแย่นะ ถ้าเขาเล่นแย่เนี่ยผมจะมิวไปละ อียะ ฆ่าได้ด้วย
Moves me.
ผมไม่สนใจหรอกใบว้าผม คูลดาวอยู่นะ แล้วตอนนี้ผมก็กำลังฟาร์มได้เรตติ้งดีเลย ผมใกล้จะได้ออคิดแล้วนะ จริงผมสู้ได้ดีเกมนี้ผมต้องมีออคิดบวกกับอีกสักชิ้นหนึ่ง ผมคิดว่าผมต้องมี BKB ด้วยแหละ
Ooh, who's that handsome devil? Yeah, ha ha! Touche! Here I come! Ho ho!
แอะ เนี่ย เกือบตาย
Oh, what I miss? Here I am!
อ้า
My spirit.
โอ้โหผมตอนนั้นก็ในข้างจริงด้วยอะ แต่ดีนะที่เวทคิงหยุดพูดไปแล้วนะ ถ้าทางจะตายอยู่ เฮ้ย ถ้าทางจะโฟกัสกับการต่อสู้อยู่ ผมโดนสเต็ป ไอ้อาร์มเลตกับ บลิงของ DK แบบหลอกล่อนะ ไปอยู่กับเพื่อนดีกว่า ไอ้ยา
Blow the man down!
โอ้โห เอโค เฮ้ย เอโคบ่อยจัง ไม่ได้แต่ผมอะผมเล่นผิดตรงไหนกูฟาร์มเร็วนะเว้ย กูจะได้ออคิดแล้วเนี่ย ผมต้องมิวแล้วไม่งั้นเดี๋ยวผมจะร้อนแน่นอน ขออนุญาต ต้องรีบออกออคิด เอ้ย ออกลิงเก้นต่อแล้ว เพราะว่าตอนนี้ดราก้อนไนท์มีคาถาใบมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องฟาร์มต่อไปอีก คือเวลาเล่น Storm เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าผมฟังไอ้คนแบบนี้พูดแล้วผมยิ่งไปสู้เท่าไหร่เนี่ย ยิ่งยากเลย คือ Storm จริงมันเหมือนตัว carry นะ สังเกตว่าผมจะพยายามฟาร์มแล้วก็พยายามดันแยกอะไรเงี้ยนะ ซึ่งมันเป็นสไตล์การเล่นที่ควรจะเป็นของผมในเกมนี้
Over here now. Here I am. Left you a little something. Ha! Blown away. Here I am. That's the spirit.
ไอ้ยะ
I grow stronger.
มันก็ต้องแบบนี้ก็ต้องแบบนี้ลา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 
Your bottom tower is under attack.
ด่ากูอีกสี่เวทคิง แต่ผมมิวเข้าไปแล้วนะ เกมนี้อยากโฟกัสที่ชัยชนะของเรา หรือว่าออก BKB เดี๋ยวว่าออก BKB ดีกว่า เป็นตัวเปิด ต้องเก็บชาร์จบัตสโตนก่อนนะ จริงๆเกมนี้ผมยอมรับเลยว่าเปรี้ยวไปหน่อยนะกับเวลาได้บัตสโตนนะ บัตสโตนผมเหลือ9นะไม่ดีนะ ก็ผมคิดว่าทีมผมช่วงท้ายเกมค่อนข้างเก่งกว่านะ ก็เลยจะไม่รีบดันเท่าไหร่ ถ้าทีมเขาหายหมดผมก็จะไม่ เวทคิงทำอะไรครับเนี่ย อ๋อ เฮ้ย เออเช็คมาไงเนี่ย เฮ้ย
Fight to the last breath.
เฮ้ย เขามายังไงอะ เฮ้ย เวทคิงบอกว่าผมอยู่เนี่ย เชี่ยผสมเหลือ6แล้วอะ เออเช็คของก็ไม่ได้ดีมาก แต่ว่าอัดแรงหายเลยอะ โอ้ย เครียด
Wooden pop. Touche. The spirit moves me. Told you a storm was coming. Yeah. Whoa, what I miss? Oh. The spirit moves me.
สวย
Now over here. Like the wind.
โอ้โห เรียบร้อยแล้ว เวทคิงมันด่าเข้าไปทั่วเลยอะ
Ho-ho! Well said.
สวย ไปช่วยเวทคิง ไปช่วยเวทคิง
The spirit moves me.
Over here now. This ought to come in handy. I'm over here.
สวยนะ แล้วก็ไนท์ตาย100 วิ เมื่อกี้ผมตั้งใจล้วงเข้าไปหาเอิร์ธเชคก่อน มันจะได้ไม่ต้องทำอะไรเพื่อนผม ก็เรียกว่าเป็นการโซนนิดหน่อย Storm coming โลย <laughs> ไลออนนี่แบบ อยากโดนมานา สุดๆไปเลย
Ooh, who's that?
โอ้โหเออเช็ค my god my god ถอยก่อน โอ้โหดีเนี่ยมันไม่ค่อยแรงแล้ว
Without a doubt.
โอ้โหไม่ค่อยแรงแต่ก็เจ็บมากเลยนะเมื่อกี้ คีปอย่างเยอะไอโคสแลมเมื่อกี้ เพื่อนถอยแล้วก็ถอยเหมือนกัน
I'll just...
ใครอ่ะ ไม่ให้ ตอนนี้ผมออกลิงเก้นนะครับ เพื่อกันคาถาใบของ Lakoi นะ แล้วก็ กันสตันของ Lakoi ด้วย
Looking for me?
โอ้โหดีเนี่ยมีเนี่ย ลิงเก้นเนี่ยได้ใช้เลยเนาะเห็นไหม
Here I am.
อะไรอะไรเออเชคจะตันใครฮะ ไปแล้ว
What I miss?
<laughs> เนี่ยครับอีกจุดเด่นของ Storm นะคือ ขัดจังหวะพวกฮีโร่แบบเออเชคนี่แหละ แย่งเอจิตดีกว่านะ อยากได้เอจิตอะ ไม่อยากให้เวทคิงใจหมานี่ได้ พลังของเบลโนจิเทค ไอเอจิต
I'm
ไอ้ยะ
staging a comeback.
นี่แหละวิธีใช้เอจิตที่เหมาะสม
Who else over here now?
ไอ้ยะ โอ้ยโดนใบทำไงดี โอ้โหขอบคุณคาถาผัก
Touche. Where's the party?
เวทคิงนี่เขาก็เกรียนเหมือนกันนะ คือเขาบอกจะฟรีจะฟรีแต่เขาก็ฆ่าไว้หมดเลย
Me?
เป็นการสับขาหลอกคนตรงข้ามอีกทีหนึ่งเลย ดูดิ ดูเวทคิงดิ ปากบอกจะแจกจะแจก แต่ว่าฆ่าเขาแหลกเลยนะ ผมว่าผมมี BKB ก็ดีนะ เพราะเมื่อกี้ผมโดนใบ้เนาะ หรือเอาชิว่าดีกว่า ชิว่าดีกว่า
Let the fun begin! Get set for heavy weather!
สวย <laughs> เวทคิงอย่างเกียร์นะครับเพื่อน เขาบอกจะแจกแต่เขาบอกปล่อยให้ตัวเองตายชีวิตหนึ่งแล้วเขาก็สู้กลับอย่างเงี้ยโคตรเกรียนเลยอะ
Here I come!
ก็ ชนะไปอย่าง ไม่ยากลำบากหรือยากลำบากหรือเปล่าไม่รู้นะ
Invisibility!
ยากลำบากตรงที่ mmr ผมลดเหลือ 2K เนี่ยแหละ
We are
และ mmr ไอ้คนพูดนี่มันเท่าไหร่วะ นี่ยะปาร์ตี้ 4.2
Like the wind!
นี่เนี่ยเคยโดนลัดป้อมเปล่า เอาแน่สิมึงเป็น carry ให้กู carry มึงเหรอไอ้เด้เลย <laughs> บอก WK carry storm เออดิว่ากูไม่ใช่ carry สักหน่อย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ Lakoi Dota 2 ก็ขอลาไปก่อนครับผมหวังว่าจะสนุกสนานกันเป็นอันพอสมควร สวัสดีครับ
Storm Force 5!
Why you always lying?